สวัสดีครับ พบกับรายการซื้อคอนโด 101 เนาะแนะนำเกี่ยวกับการซื้อคอนโดหลังแรกสำหรับมือใหม่ จากเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพูดถึงการเลือกซื้อคอนโดเลือกคอนโดแล้วว่าเราเนี่ยจะเหมาะกับคอนโดแบบไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่การผ่อนเป็นยังไง ซึ่งเทปที่แล้วล่าสุดเนี่ยเราก็ได้พูดเกี่ยวกับว่าทำไมถึงไม่ควรผิดนัดชำระหนี้เนาะแต่มาคราวนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคำถามเพิ่มเติมที่เราอาจจะต้องถามเซลล์เผื่อบางทีเนี่ยเราศึกษาหาข้อมูลเองเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมมากพอ ซึ่งวันนี้พีทไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็จะมากับ
เบบีเบนเองจ้า
น้องเบน <laughs> ซึ่งอยู่โต๊ะข้างๆกันนี่เอง เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ list ข้อมูลคำถามนี่แหละว่าเราจะมา guideline ให้กับคุณผู้ชมได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับถามเซลล์อะครับ
ซึ่งอันนี้มันจำเป็นมากเพราะว่าส่วนมากคนที่ไปดูคอนโดหลังแรกหรือแบบเพิ่งจะเคยไปเยี่ยมชมที่ sales gallery อ่ะ
อ่า
ก็จะเกิดปัญหาที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องถามอะไรเซลล์ดี
ใช
เราไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่เราจำเป็นต้องรู้หรือว่าอะไรจะเป็นประโยชน์กับเราบ้างแล้วก็จะถามไม่ถูกใช่ไหมวันนี้
่ ใช่
CondoNewb เนี่ยก็เลย list หัวข้อคำถามออกมาเป็น4หมวดใหญ่ๆก็คือเรื่องของทำเลและการเดินทางเรื่องของตัวโครงการเรื่องของสัญญาและก็เรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ด้วยความที่มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่
เราก็เลยจะขอแบ่งออกเป็น2 part โดยใน part แรกเนี่ยเราจะขอพูดถึงเรื่องคำถามเกี่ยวกับทำเลและการเดินทางกับ
อ่า
คำถามเกี่ยวกับตัวโครงการก่อนแต่อีก2หมวดหมู่ที่เหลือเนี่ยเราจะขอยกไปใน EP ถัดไป
มาถึงคำถามหมวดแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับคำถามทำเลแล้วก็การเดินทางของโครงการนะครับถามว่าทำไมถึงต้องถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนอยู่อาศัยเองเนาะการใช้ชีวิตอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของร้านค้าต่างๆ
ใช่ใช่
คำถามแรกนะครับสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยที่ใกล้ที่สุดกับโครงการเนี่ยเป็นสถานีใดแล้วก็มีระยะทางเท่าไหร่คือเราสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานหรือว่าไปเรียนอะไรต่างๆได้อะครับซึ่ง
อืม
สามารถนำค่าใช้จ่ายเนี้ยมาเปรียบเทียบกับโครงการอื่นๆที่ใกล้เคียงได้
ใช่อันเนี้ยมันมีผลมากเพราะว่าเราต้องดูว่า ระยะทางเท่านี้ถ้าเกิดเราเดินทุกวันหรือว่านั่งวินทุกวันมันไหวไหม
อืม อืม
แล้วคำตอบของคำถามเนี้ยมันไม่มีถูกผิดนะเพราะว่าระยะทางใกล้ไกลของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อืม
แต่ก็เป็นสิ่งที่ควรถามเพราะว่ามันช่วยเราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่
คำถามต่อไปก็คือที่ดินรอบๆโครงการเนี่ยเป็นของใครและในอนาคตเนี่ยมีแผนจะทำอะไรบ้างหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าบางโครงการเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าโครงการเราตั้งอยู่ตรงนี้แน่ๆแต่ที่รอบๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบอาคารอื่นๆที่แบบเฮ้ยดูเก่าแล้วดูทรุดโท่รมถามก่อนเลยว่าที่ตรงนี้เป็นของใคร
อืม อืม ใช
มีคนซื้อไปหรือยังมี
อืม
developer เจ้าไหนซื้อไปหรือยังเพราะว่ามันมีผลยังไงมันจะมีผลในขั้นตอนของการเลือกห้อง
อืม ใช
ถ้าเราเลือ่กห้องทิศนี้ตรงที่ดินที่ว่างแปลงนี้ตอนนี้อาจจะได้วิวอยู่แต่ในอนาคตถ้าเกิดมีตึกของ developer เจ้าอื่นพุ่งขึ้นมาปุ๊บบล็อกวิวเราทันที
อืม
ตัวอย่างเช่นโครงการใดโครงการหนึ่งแถวแถวรัชดามันจะมีที่ดินว่างๆอยู่แปลงหนึ่งซึ่งตอนนี้
อ่า อ่า อ่า
ยังไม่ถูกขายไปถามเซลล์ได้เลยว่ายังไม่ถูกขายใครเป็นของเจ้าของคนเดิมอยู่อันเนี้ยเรามั่นใจได้เราซื้อห้องในทิศที่มีที่ดินเปล่าๆอันนั้นได้ take view ได้เต็มที่เป็น10ปีเพราะเขาไม่ขายแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องถาม
อือฮึ อืม เออเรามีคำถามอะถ้าสมมติแบบ เออถ้าเราถามเซลล์ในเรื่องนี้แล้วแบบเซลล์อาจจะไม่รู้จริงหรือว่าอาจจะมีความแบบยุกยิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ยุกยิก <laughs> อ่าฮะเพราะว่าอยากจะขายห้องใช่ไหม
เออแล้วเรา ใช่เราจะแบบไปถามคำถามหรือว่าจะไปหาข้อมูลได้จากที่ไหนเพิ่มเติมได้บ้างอะ
จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยถามคนแถวนั้นนั่นแหละเขารู้วินมอเตอร์ไซค์เอ่ยอะไรเอ่ยเขารู้นะว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคอนโดขึ้นตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยด้วยหรือว่าจะหาข้อมูลจากพวกบล็อกเกอร์ที่เป็น insight สายที่ดินสายคอนโดต่างๆเขารู้หมดแหละว่าทำเลไหนแบบเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวมีขึ้นนะให้ระวังตึกที่เป็นตึกแบรนด์เก่าหมายถึงว่าตึกที่สร้างมานานแล้วรู้สึกเฮ้ยไม่เห็นมีใครมาใช้อะไรเลยแล้วอยู่ดีๆก็คือล้อมรั้วขึ้นมานั่นแหละ
เออเออเออ อ่ะ อ่า อ๋อเออ อืม อาหรือว่าจะเป็นแบบแปลงใหญ่ๆหรือว่ามีตึกเก่าๆอยู่ก็อาจจะตั้งข้อสังเกตไว้แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเนาะ
ขึ้นแน่ อืม ใช่ใช่ต้องระวังต้องระวัง
ครับผมมาถึงข้อนี้เนาะก็คือความอุดมสมบูรณ์โดยรอบ
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
ใช่
แหล่งอาหารแหล่งช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆซึ่งมันก็สำคัญเนาะกับการใช้ชีวิตเพื่ออยู่อาศัยเอง ซึ่งเซลล์อ่ะบอกอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นจุดขายของโครงการ
ใช่ ใช่แต่ว่าหลังจากที่เซลล์บอกเราแล้วอะเราก็อย่าไปเชื่อเขาซะหมดเพราะบางทีเขาต้องการขายถูกไหม
ไม่ อ่า อ่าใช่
พอเราสอบถามเซลล์เสร็จแล้วปุ๊บอะให้เราออกไปดูเองด้วยขับรถหรือว่าไปเดินดูก็ได้เพราะบางทีอะ
อ่า ใช่
ตลาดที่เซลล์บอกว่าใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่
อืมเออ
ห้างที่เซลล์บอกว่ามีมันก็เป็นห้างร้างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปดูด้วยว่ามันยังอยู่ไหมแล้วก็ตัดสินใจเองเลยว่าเราชอบไหมเราเหมาะไหมไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับความอุดมสมบูรณ์นี้ไหมอย่างบางคนอย่างเงี้ยไม่ชอบความจอแจก็ไม่อยากอยู่ใกล้ตลาดบางคนชอบไปช้อปปิ้งอยากอยู่ก็อยากจะอยู่ใกล้ๆห้างใหญ่ๆหน่อยบางคนต้องไปโรงพยาบาลบ่อยก็ต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาลบางคนมีลูกก็ต้องการโรงเรียนแบบนี้ก็แล้วแต่
ใช่ อืม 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 ใช่ใช่แต่คนที่แบบสะดวกเลย
ใช่ข้อต่อไปทางเข้าออกของตัวโครงการเนี่ยมีกี่ทางแล้วก็ถนนของโครงการเนี่ยเป็นของส่วนบุคคลหรือเป็นของสาธารณะ
อืม อ่า
อันนี้มันสำคัญมากกับคนที่ใช้รถยนต์เป็นหลักในการเดินทางเนาะบางโครงการเนี่ยอยู่ติดรถไฟฟ้าก็จริงแต่ว่าคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยลำบากมากอยู่ไกลทางด่วนอยู่ในย่านที่รถติดอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตของเราแล้วก็บางโครงการเนี่ยเขามีแบบกรณีที่เขาอยู่
อืม จริง อือฮึ
ในซอยแต่ว่าที่ดินเขาอะไม่ได้ติดถนนเขาต้องทำการซื้อที่แบบยาวๆก็ทำเป็นถนนเข้าไปในโครงการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ยาวอันนั้นน่ะบางทีมันมีบ้านคน
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่าใช่
อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าออกโครงการได้ลำบาก
ใช่เพราะว่ามันเป็นทางที่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่นกับบ้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะจอแจอันนี้แล้วแต่ว่าแบบ
อืม ใช่ ใช่ อืม
ชอบหรือไม่ชอบเนาะ
ใช่หรือบางโครงการก็ทำเป็นทางของตัวเองก็จริงแต่ว่าเปลี่ยวมากเพราะว่าเขาซื้อปุ๊บที่ข้างๆมันตาบอดหมด
ใช่
มันก็จะเปลี่ยวบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยก็มีเหมือนกัน
อืม อืม คำถามต่อไปถ้าไกลจาก BTS หรือ BRT เนี่ยทางโครงการมี shuttle bus หรือว่ามีรถรับส่งให้ไหมนะ
อืม
อะอันนี้ก็เป็นแบบคำถามที่ สมมติว่าเรา ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวเป็นหลักเราเดินทางโดยรถสาธารณะเนาะ
อืม
ก็อาจจะถามโครงการที่ไกลจาก BTS แต่เราก็อาจจะชื่นชอบในเรื่องของ Facility
อืม
การใช้ชีวิตต่างๆอาจจะเงียบสงบสำหรับสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถถามกับเซลล์กับตรงนี้ได้ว่าถ้ามี
อืม
shuttle bus แล้วเนี่ยรับส่งฟรีไหมหรือว่าต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรามีโครงการอยู่ในใจอีกโครงการหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ไกลมากกว่าที่เราชอบแต่มันมี
อืม
shuttle bus รับส่งฟรี
อืม
มีความไลฟ์สไตล์ที่เราชอบเหมือนกันเนี่ยอาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่เราอาจจะตัดสินใจอีกโครงการหนึ่งก็ได้
ใช่ อีกคำถามหนึ่งก็คือ shuttle bus มีแล้วแล้วเวลารับส่งอะกี่โมง
อ่าอันนี้ก็คำถามเหมือนกัน
ต้องถามเขาด้วยว่าแล้วก็ตอนเช้ามีกี่รอบบางโครงการมันใหญ่มากระดับพันยูนิตอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า อืม
เขาจะมีเป็นรถตู้หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามเขาด้วยว่ามันมีกี่คันแล้วออกกี่โมงบ้างตอนเย็นที่รับกลับมาจาก
อ่า ใช่
BTS อะมีกี่คัน
อืม
กี่รอบกี่โมงบ้างก็ต้องถามให้ดีเพราะว่าแบบบางทีคนมันเยอะ
อืม
บางทีบางโครงการอาจจะโทรได้เลยบางโครงการจะมาเป็นรอบก็ลองดูลองถามดู
อืมใช่ ต่อไปก็จะเป็นหมวดเกี่ยวกับโครงการซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องถามโครงการเพราะเราก็ดูข้อมูลจาก
อืม
fact sheet อยู่แล้ว
อืม
แต่บางทีก็เป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในโครงการนั้นๆที่มันไม่ได้อยู่ในข้อมูล fact sheet แต่เซลล์เองเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังนะ
อืม
แต่เพราะแบบอาจจะเป็นข้อมูลที่ละเอียดยิบย่อยเพิ่มเติมที่เราอยากทราบเพิ่มเติมเนาะ
อืม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มาก เพราะบางที fact sheet อ่ะมันจะเหมือนเป็น pattern อ่ะของแต่ละโครงการใช่ปะแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละโครงการก็จะแตกต่างกัน
อืม คำถามแรกของหมวดนี้ก็คือขายได้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเช็คกับตัวโครงการอะว่าโครงการเนี้ยมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนขายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบมีคนสนใจมากแสดงว่าโครงการก็สามารถขึ้นตึก สร้างอยู่ได้เนาะแต่ถ้าแบบ มีคนสนใจไม่เยอะอาจจะต้อง ถึงขั้นพับโครงการไปเลยก็ได้เราก็ต้องเสียเงินดาวน์ฟรีแล้วก็ต้องทำเรื่องวุ่นวายอีกในการขอคืนเงินเนาะ
อืม ใช่ ใช่คือมันสำคัญตรงที่ว่าตัวโครงการอ่ะเวลาเขาจะสร้างอ่ะเขาก็ต้องกู้ธนาคารเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาจองห้องน้อยอ่ะบางทีก็อาจจะกู้ไม่ผ่านก็ได้นะคะไม่เอาปล่อยกู้คอนโดนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นหรือบางโครงการเนี่ยคนจองน้อยมากจริงๆจนถึงขั้นต้องพับหรือว่า
อ่า
rebrand แบบโหเสียเวลามากมีกรณีเกิดขึ้นที่สะพานควาย
อืม โอ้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 
เราจะไม่บอกว่าโครงการไหนแต่ว่าเขาก็จัดการได้อย่างดีก็ต้องถามให้ดีว่าขายไปกี่ห้องแล้วคนสนใจเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้โอเค อ่าครับผม
คำถามต่อไปมีนโยบายจัดการกับ Airbnb อย่างไร
อืม
Airbnb เนี่ยก็คือเจ้าของห้องนั่นแหละปล่อยห้องให้เช่าแบบรายวันเนาะเหมือนกับเป็นโรงแรมอะไรอย่างนี้ลูกค้า
อืม
Airbnb ก็ happy แหละแต่คนที่ไม่ happy คือพวกเรา
อืม ลูกบ้านต่างๆคนอื่น
ที่ใช่ลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดปัญหาคือลูกค้า Airbnb เนี่ยส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีน
ๆอืม อืม
ซึ่งเขาอาจจะมาใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกับเราหรือว่ามีใครก็ไม่รู้เดินเข้าเดินออกในโครงการเราเนี่ยมันเกิดความไม่เป็นส่วนตัวและก็รบกวนด้วยบางทีเขาแบบเขาคิดว่าเขามาคืนเดียวเขาก็ไปแล้วเขาก็ทำอะไรก็ได้ใช่ปะแต่ว่าเราเนี่ยก็คือแบบโดนรบกวนไปแล้วมันก็แบบไม่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
happy ใช่ไหม
ใช่
เราต้องถามโครงการเลยว่าเขามีวิธีจัดการอย่างไรอันนี้จากประสบการณ์นะมีโครงการหนึ่งแถวแถวห้วยขวาง เขาจะจัดการโดยที่ถ้ามีลูกค้า Airbnb มาเช็คอินอ่ะเขาจะตามลูกค้าขึ้นไปเลยว่าเช็คอินไปห้องไหน
อ่ะ อืม
แล้วก็จดไว้ว่าเจ้าของห้องคือใครและส่งจดหมายเตือนเจ้าของห้องว่าทำแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
ก็เป็นวิธีการจัดการที่ดีเหมือนกันหรือบางโครงการแยกตึกเลย ตึกไหนที่จะให้คนที่เป็น real demand อยู่ก็แยกไปตึกไหนที่เพื่อชาวต่างชาติหรือเพื่อ Airbnb ก็แยกมาอีกตึกนึงอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน
อืม มาถึงคำถามที่ว่านิติบุคคลเป็นของบริษัทไหน ถ้ามีโครงการที่เป็นแบบโครงการหลายอาคาร
อืม
อย่างเงี้ยจะเป็นนิติบุคคลแยกหรือว่านิติบุคคลรวม เพราะว่านิติบุคคลเนี่ยมีส่วนสำคัญกับโครงการนั้นเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเป็นในส่วนของการจัดการปัญหาต่างๆภายในอาคารลูกบ้านต่างๆ
อืมอืม
ก็ถามคำถามกับเซลล์ได้นะครับแล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าบริษัทนั้นเราอาจจะไม่รู้จักชื่อของบริษัทนิติบุคคลนั้นเนี่ยแต่เราสามารถเก็บชื่อของเขาเนี่ยเพื่อจะมา search ข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะมาดูรีวิวเพิ่มเติมก็ได้ว่าแบบดีหรือไม่ดียังไงเนาะ
ใช่ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าเป็นด้านไหนก็ตามอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดนิติบุคคลอ่ะไม่เก่งอ่ะจัดการปัญหาไม่ได้อ่ะมันจะเป็นปัญหาที่แบบคาราคาซังมาก มันจะเป็นการผิดใจกันของเพื่อนบ้านเลยแหละ
อืม
คือคอนโดอ่ะเราควรจะซื้ออยู่เพราะเรามีความสุขกับบ้านของเราใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นอ่ะมันไม่มีความสุขและยิ่งนิติจัดการไม่ได้อีกอ่ะมันก็จะแบบไม่ happy อ่ะมันไม่ใช่สิ่งของที่ซื้อกันแล้วแบบเปลี่ยนได้ง่ายๆเนาะ
เซ็งอ่ะ อืมอืม
ก็ถามให้ดีว่าของบริษัทไหนแล้วก็เอาไป search ซะ
อืม
search ช่วยได้
อืม
คำถามต่อไปต่อจากข้อเมื่อกี้เลย
อ่า
ถ้ามีนิติบุคคลและช่างของคอนโดเนี่ยมีบริการ 24 ชั่วโมงหรือเปล่า
น่าสนใจมาก
ใช่ เพราะว่า บางครั้งเราเกิดปัญหาในส่วนของพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันอย่างลิฟต์หรือว่าอย่างประตูทางเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีธุระหรือว่าทำงานดึกอะไรเงี้ยกลับมาในเวลาที่แตกต่างกันฉะนั้นถ้าเขามี
อืม ใช่ อ่า
standby 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ทันที
อืม
อันนี้เหมาะกับคนที่ทำฟรีแลนซ์ที่แบบเวลามันไม่ตรงคนอื่นเขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรา เวลาที่เราใช้อุปกรณ์พวกเนี้ยมันเกิดเสียแต่เราใช้ซึ่งดึกมากเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดมันเขาไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงอ่ะเราก็จะแย่ลองถามไม่ดีว่าเขามี
อืม
24 ชั่วโมงหรือเปล่า
อือหือมาถึงคำถามต่อไปเนาะก็คือวัสดุอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นของแบรนด์ไหนได้มาตรฐานหรือไม่ในห้องของเราอ่ะเป็นสิ่งที่เราอยู่อาศัย
อืม อืม
ใช้ชีวิตกับมันในคอนโดอะเนาะ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องถามว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาอาจจะแถมหรือไม่แถมเนี่ยถ้าแถมเนี่ยเป็นวัสดุแบบไหนเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็ได้มาตรฐานไหม
อืม
ซึ่งบางโครงการเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์พิเศษนะแต่เขาอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งทำเพื่อให้แบบเหมาะกับ
อืม
sizing ของระยะพื้นที่นั้นซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปดูห้องตัวอย่าง
อืม
แล้วก็ถามให้แบบรายละเอียดลงลึกรายละเอียดมากขึ้น ว่าเอ้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์รูปทรงนี้ไหมหรือว่ามันมีบางกรณีที่เรา เคยไปดูโครงการเหมือนกันนะอย่างเช่น บานสไลด์ที่กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นบางทีเนี่ยบานสไลด์เนี่ยที่ทำเป็นห้องตัวอย่างเขาจะอาจจะเป็นแบบ3บาน
ใช่
แต่พอแบบของจริงเนี่ยก็คือเป็น2 บาน
สองบาน
ซึ่งมันก็แบบไม่ตอบโจทย์เราที่เราต้องการอะเนาะอืม
ใช่ คือเขาไม่ได้หลอกหรอกแต่บางทีห้องตัวอย่างเขาต้องแต่งให้มันแบบดูดีดูสวยใช่ไหมอีกอย่างนึงที่ต้องถามคือชุดโซฟารับแขก
ใช่ใช่ ใช่ อืม
โซฟาเนี่ยเราถามเลยว่าที่แถมเนี่ยแถมแบบนี้เลยไหมเพราะบางทีเนี่ยเขาแถม2ที่นั่งนั่นแหละแต่เป็นรูปแบบอื่น
อืม อืมอาจจะเป็นดีไซน์อื่นเนาะ
ใช่เป็นดีไซน์อื่นโต๊ะข้างๆโซฟาบางทีก็ไม่ได้แถมก็ต้องถามเหมือนกันต้องถามให้ดีแล้วก็เตียงกี่ฟุตอะไรเงี้ยต้องถามด้วยเพราะว่ามันก็จะแตกต่างกันในแต่ละโครงการ
อ่า อืม
คำถามต่อไปการเข้าสู่ตัวอาคารในโครงการเนี่ยลิฟต์เป็นระบบไหนการเข้าประตูล็อบบี้เป็นระบบไหนคีย์การ์ดหรือว่าสแกนนิ้ว
อืม อ่า อืม
อันนี้ต้องถามให้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยต่างๆบางโครงการเนี่ยแตะคีย์การ์ดแค่ประตูล็อบบี้ประตูเดียวปุ๊บถึงลิฟต์เลยบางโครงการแตะล็อบบี้ทีนึงแตะถงลิฟต์ทีนึงแตะในลิฟต์ทีนึงก็เพิ่มความปลอดภัยบางโครงการเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือก็มี
อืม อ่าล็อกชั้นอือฮึ อืม
และยิ่งล้ำไปกว่านั้นบางโครงการมีสแกนหน้าด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ในโครงการได้มีสแกนหน้าด้วยซึ่งตอนนี้เขาเริ่มมีหันมาปรับใช้และลิฟต์สั่งการด้วยเสียงก็เริ่มมีแล้วลิฟต์ที่เป็นระบบล็อกชั้นน่าสำคัญมากเพราะว่ามันจะคัดกรองคนที่เข้ามาเดินป้วนเปี้ยนหน้าห้องเราให้น้อยลงบางโครงการมีแค่แบบ10ห้องอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่สามารถขึ้นมาในชั้นนั้นได้แค่10คนก็เพิ่มความปลอดภัยอีกอันเนี้ยถ้าโครงการไหนมีปัญหา
อืม อืม อืม
Airbnb อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้เราถ้าเกิดว่าโครงการก็จัดการไม่ได้
อ่า ใช่ใช่คำถามต่อไปก็คือถ้าห้องเนี่ยเป็นแบบ fully furnished ก็ต้องถามย้ำกับเซลล์นะครับว่าสิ่งไหนได้บ้างหรือว่าสิ่งไหนไม่ได้เพราะว่ามันมีแบบบางโครงการที่แบบเขาบอก fully furnished นี่แหละหมายความว่าเฟอร์นิเจอร์ครบชุดเลยไม่ว่าจะเตียงตู้เครื่องซักผ้าหรือว่าบางทีเขาอาจจะแถมเฟอร์นิเจอร์แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยอะครัว
คือลากกระเป๋าปุ๊บก็คืออยู่ได้เลย
เออใช่ มันจะมีในกรณีนี้ แต่บางทีแบบ fully furnished ของในความหมายของบางโครงการอาจจะแบบไม่ได้แถมเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะ แต่แถมเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นน็อกดาวน์ wall hang ต่างๆอะไรนะก็ต้องถามลงลึกรายละเอียดให้ชัดเจน
หรือว่าสังเกตนี้ก็ได้ใน
นะครับ
sales gallery อ่ะเขาจะมีสติกเกอร์โลโก้โครงการแปะไว้ตามสิ่งที่เขาแถมแล้วก็ไปสัง่เกตดูก่อนแต่ถ้าเกิดอันไหนไม่แน่ใจก็ถามเซลล์เลยต้องถามนะอันนี้สำคัญมากเพราะบางทีแบบ
อ่า ใช อืม สำคัญ
เอ้ยตรงได้หรือไม่ได้นะเอ๊ะฉันจ่ายเงินไปใช่เราได้หรือไม่ได้นะมันเป็นสิทธิ์ของเราด้วย
เป็นสิ่งที่เราอยู่อ่ะเออ ใช่ใช่
ถ้าแบบอยู่ดีๆแล้วเซลล์ยุบยิบขึ้นมาก็เราซวยอีกเราไม่ได้ของมันไม่ครบอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ข้อสุดท้ายในหมวดนี้ก็คือ EIA ผ่านแล้วหรือยัง EIA เนี่ยก็คือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่โครงการจะต้องทำ
อืม
โดยส่วนมากแล้วโครงการที่ยังเป็น sales gallery อยู่เนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงที่กำลังขออนุมัติ EIA
อืม
ว่าจะสามารถสร้างตึกได้หรือไม่ เราต้องถามให้ดีว่าโครงการเรากำลังยื่นแล้วผ่านหรือยัง
อืม
มันมีอย่างนี้ด้วยนะบางโครงการขึ้นตึกแล้วยังไม่ผ่านเลยแล้วเกิดปัญหาที่หลังกับ
อืม อ๋อ
บริเวณเพื่อนบ้านโดยรอบทำให้เราแบบอ้าวห้องเราซื้อไปแล้วอะทำยังไงล่ะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
อันเนี้ยแก้ปัญหากันวุ่นวายเลย
อ๋อ
บางโครงการจะถึงกำหนดต้องขึ้นตึกอยู่แล้วอะ
อืม
EIA ไม่ผ่านลูกบ้านซวยเลยนะบางโครงการต้องพับไปเลยหรือแบบเฮ้ยเราผ่อนดาวไปฟรีต้องมายื่นเรื่องขอคืนเงินกันวุ่นวายมากถามให้ดีเลยว่า
อ้าว อ้าว เออ
EIA อยู่ในขั้นไหนแล้วและมีแนวโน้มที่จะผ่านแค่ไหนเราศึกษาดูได้ตรงนี้
อืม ก็จบไปแล้วนะครับกับคำถามที่ต้องถามเซลล์เนาะสำหรับ 2 หมวดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทำเลกับโครงการเนี่ยก็สามารถ list ไว้แล้วก็เอาไปถามเซลล์ได้นะครับส่วนอีก 2 หมวดที่เหลือเนี่ยก็มาเจอกันใน EP ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราแบบต้องเสียนะครับสำหรับวันนี้ซื้อคอนโด101ก็ต้องจบเพียงเท่านี้เนาะก็ต้องฝากเบนทำหน้าที่
ฝากช่องเหรอ
ฝากช่องให้หน่อย
อ่ะได้ใครที่ชอบคอนเทนต์ซื้อคอนโด101 ต่างๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe CondoNewb Channel ไว้ด้วยนะจ๊ะส่วนวันนี้เบนกับพี่พีทต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าว่าจะมีคำถามอะไรบ้างเนาะบ๊ายบายจ้า
อ่ะ ครับ